สวัสดีค่ะ ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนขาตั้งกล้อง สวัสดีค่ะ วันนี้หมออยู่กับโชแปงนะคะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาหรือยังคะ วันนี้วันเสาร์ สวัสดีค่ะ วันนี้หมออยู่กับโชแปงนะคะ อันนี้เป็นคุณปู่แล้วนะคะ คุณปู่โชแปงนะคะ อายุ 17 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ฟันไม่ค่อยจะมีแล้วนะ สวัสดีค่ะ คุณตัวเล็กนะคะ วันนี้หมอให้ดูโชแปงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเจนวิทย์นะคะ ก็ใครเข้ามาทักทายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณภัควัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ บอกมีน่ารักค่ะ คุณปู่ เห็นไหมนั่นหมาหรือตุ๊กตานิ่งมากเลยไม่มีเห็นไหมไม่มีเสียงเลย สวัสดีค่ะ คุณไพศาลนะคะ บอกว่ายังหน้าเด็กอยู่เลย 17 ปีแล้วนะคะ เป็นคุณปู่แล้วนะ <coughs> สวัสดีค่ะ คุณกริกกี้ สวัสดีค่ะ คุณสุธีรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ตู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุพัฒนานะคะ สวัสดีค่ะ คุณเบิร์ดที่ไนท์แอนด์เดอะแก๊งนะคะ โชแปงอร่อยเหมือนเลอแปงหรือเปล่า เอ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณแฟงนะคะ วันนี้หมอจะเข้ามาคุยก่อนนะ วันนี้โชแปงไม่สบายนะคะ เป็นหวัด ดูหน้านะคะ เป็นหวัด ทำไมเรารู้ว่าเขาเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาซึมนะคะ แล้วก็มีน้ำมูก เวลาเราดูว่าน้องหมามีน้ำมูกหรือเปล่านะคะ เราจะทำแบบนี้นะ เอามือนะคะ ไปตรงนี้นะ จับตรงนี้นะคะ แล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะคะ วิธีการนะคะ เอามือจับตรงนี้ไว้นะ เห็นไหม มีน้ำมูกใสๆไหลออกมานะคะ อันนี้ถือว่าเป็นหวัดนะคะ ทำไมถึงเป็นหวัดนะคะ คนนี้เขาอาบน้ำนะคะ ช่วงตอนเย็น แล้วมันหนาวๆนะคะ เขาก็จะเป็นหวัดได้ เพราะฉะนั้นเวลาอาบน้ำเนี่ย หมอแนะนำอาบน้ำช่วงกลางวันนะคะ แล้วไดร์ให้แห้งๆนะคะ นะ เพราะว่าพออายุมากๆเนี่ย ภูมิก็จะตกได้ง่ายนะคะ อาบน้ำช่วงตอนดึกๆ หรือว่าตอนเย็นๆเนี่ย อากาศมันเย็น แล้วก็เป็นหวัดได้ง่ายด้วยนะคะ อันนี้ของเขานะ แล้วก็บางตัวนะคะ ก็ไปตากฝนก็จะเป็นหวัดได้เหมือนกันนะคะ บางตัวเนี่ยไม่สบายหรือปกติดีไปอยู่กับตัวที่ไม่สบายนะคะ ก็จะทำให้เขามีอาการติดเชื้อไข้หวัดได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะถ้าตัวนี้เขาเป็นหวัดเนี่ยเบื้องต้นนะคะถ้าแบบเห็นเริ่มซึมๆอะไรเงี้ยอย่างตัวนี้ก็ใส่เสื้อนะคะวันนี้ใส่เสื้อกระทิงแดงนะคะเริ่มใส่เสื้อก่อนนะแล้วก็ให้กินน้ำนะคะให้อยู่ในที่อบอุ่นนะคะอากาศถ่ายเทได้ตอนนี้ก็ไม่เปิดแอร์นะคะให้อยู่ในที่แบบเป็นพัดลมใส่ไปใส่มาไม่เจาะเขานะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ที่แบบอากาศเย็นเนี่ยก็จะทำให้แบบหายใจลำบากด้วยนะคะตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าสัก 1-2 วันยังไม่ดีขึ้นนะคะแนะนำพบสัตวแพทย์นะอาจจำเป็นต้องกินยานะคะ เนาะตอนนี้ก็ฟังเสียงปอดยังไม่คืดคาดมากมีแค่น้ำมูกไหลนิดหน่อยนะคะ สำหรับใครมีคำถามอะไรก็เข้ามาคุยได้เลยนะคะระหว่างนี้ให้ดูหน้าน้องโชแปงก่อนนะ น้องโชแปงน่ารักมากเลยเนี่ยเหมือนตุ๊กตาไหมเนี่ยเขากระพริบตาได้นะคะลองสังเกตนะ มีใครคุยได้แลบลิ้นด้วยค่ะฟันไม่ค่อยมีแล้วนะ สวัสดีค่ะคุณฟ้ามุ้ยนะคะสวัสดีค่ะคุณศรีสมรสวัสดีค่ะคุณอารันนะคะ สวัสดีค่ะคุณณัฐฐานะคะคุณนฤทัยนะคะคุณทาชากรนะคะ พี่ไนท์แอนเดอร์แก๊งบอกว่าหายเร็วๆนะน่าสงสารจังเลยเหมือนตุ๊กตาเลยเนี่ยเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดดูตอนเขาวิ่งนะคะนึกว่าแบบตุ๊กตาไขลาน นะคะคุณดีจังบอกว่าดูน่าสงสารจังเลยนะคะคุณกิติพรบอกว่าสวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะเหมือนตุ๊กตาเลยนะมีแต่คนบอกแลบลิ้นด้วยขอให้คุณปู่หายไวๆนะคะนิ่งมากเลย คุณสลานุวัฒน์ <laughs> ไม่ได้ดูหมาเลยดูแต่หมอโอ้ขอบคุณค่ะกี่ขวบตัวนี้17แล้วนะคะอายุ17แล้วนะคะเทียบกับคนก็100กว่าปีแล้วนะเนี่ยดูน่ารักไหมตัวเล็กมากเลยนะคะตัวเล็กมากๆเหมือนตุ๊กตานะคะเป็นพันปอมนะคะ หน้าแบบถ้าตัดขนใหม่ๆตอนนั้นน่ะหน้าเขาจะกลมๆหน่อยนะคะตอนนี้ไม่สบายเลยโทรมๆหน่อยนะ สวัสดีค่ะบอกว่าสงสัยถ่านจะหมดไม่แนะนำให้ยาลดไข้เองนะคะเพราะว่าในน้องหมาเนี่ยการให้ยาลดไข้เองในบางครั้งเนี่ยมันจะเกินปริมาณที่เขาควรจะได้รับนะคะ พาราเซตามอลอย่างเงี้ยไม่ให้นะคะอันนี้แอบให้ความรู้นิดนึงนะคะถ้าในแมวเนี่ยการให้ยาพาราเซตามอลเนี่ยถือว่า เหมือนให้ยาพิษเลยนะคะเพราะว่าร่างกายของน้องแมวเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนรูปของยาพาราเซตามอลจากเป็นพิษเป็นไม่เป็นพิษได้เพราะฉะนั้นเสียชีวิตภายใน2ชั่วโมงหลังจากกินเลยนะคะในน้องหมาก็จะทำลายตับขั้นรุนแรงเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณเดี่ยวนะคะ คุณป้าหมาม้าวันนั้นเราคุยกันใน inbox นะคะ คุณเบิร์ตบอกว่าน่ารักจัง ยังแข็งแรงทานอะไรคะ ตัวนี้เนี่ยแอบให้อาหารสำหรับสูตรลดน้ำหนักนะคะ แต่ก่อนเคยอ้วนนะ ตอนนี้กำลังหุ่นดีนะคะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาเดินไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นโรคข้อเข่า พอหมอจับลดน้ำหนักเนี่ยตอนนี้เดินฉิวเลยนะคะ คุณณัฐาบอกว่าอายุยืนจังเลยนะคะคุณกิติพรบอกว่าสงสารจังเลยนะคะ คุณกิกกี้บอกว่าน้องนิ่งมากเลยนะคะ คุณแม่ตู่บอกอายุยืนมากเลยนะคุณณัฐวรรณบอกน่าสงสารใครมีคำถามอะไรก็เข้ามาคุยได้เลยนะคะ ค่ะ คุณเดี่ยวบอกว่าขอบคุณที่จำได้นะคะ สำหรับวันนี้หมอกระโชแปงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตื่นหน่อยลูกตื่นหน่อย <laughs>